แต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันเพราะใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอก็แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาหยุดโทรเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ฉันหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้ารู้ดีคืนนี้ฉันต้องอยู่ใกล้เธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ฉันจะต้องฝันร้ายแต่ฉันก็ร้ายไม่ได้เป็นตามฉัน นาฬิกาไม่บอกเวลาวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอฉันว่างเปล่าอยากเพียงได้เธอฝันดีฉันรู้ดีเวลาของฉัน ที่เธอจะอาจอาการก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันเพราะใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอก็แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาหยุดโทรเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ฉันหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้ารู้ดีคืนนี้ฉันต้องอยู่ใกล้เธอ
เอาเทเทเท นะ ไป
ลองไว้บนหมวกเผื่อมันมาหา
เออ
เฮ้ยจักรจี
อันนี้
เออมันจักรจีนะใช่เวลามันก่อมือจักรจีมากเลย
แล้วก็จี
เออคอนเทนต์คอนเทนต์ ชี้ใส่หัวมันเลย
ความความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ จักรจี
อ๋อไม่เห็นเป็นเนื้อหมูอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถั่วโดนไซคอแล้วเนี่ย
ไอ้คอ
โอ้ย
โอ้ยแล้วจริงจังด้วยนะดู
โอ้เลียใหญ่เลยสัตว์
ผักก็ไว้กัน
โอ้ย
มันโวยวายแล้วนะดีมากเลย มันกินทั้งลูกเลยเหรอ ใช่
ตัวมันใหญ่
โอ้โหดูลิ้นนี่ยาวที่หายเลย ลึกนะเนี่ยคอลึกปะเนี่ย
ขอจับได้ไหมอ่ะ เอาไป
ไปเนี่ย
เอาไปด้วย
น้องเราอาหารให้สิเอากล้วย
น่ากลัวตีนะ พอหมดปุ๊บมันหายไปเลยอ่ะ
จังไร
ไม่เลยบอกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เยี่ยวแตกมาน้ำอะไรวะ
สบายดีไหมบายบายหน่อย บายบายหน่อย ไงเล่า
ไม่มันหมุน ไอ้เชี่ยมันก็เสียว
ครับเราก็จำไว้นะฮะ ว่าพี่บอลขับรถแล้วผมรู้สึกยังไง นะฮะ จำไว้นะฮะ
ตัวนี้เขาส่องอันนี้ได้โซนนี้สองขา ไม่เลยมา ไม่ของนอก
ของนอกแค่อะไรอ่ะ ขนมันนุ่ม ซอยยิกเลยสัตว์
มันไกลมากมันไกลมากมันไม่ละเอียด เฮ้ยไปหยิบบ้องมาเร็ว ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหไหนเกลืออยู่ไหน
ไอสัตว์เลยละไอเหี้ยเลยมานี่ละ
ใส่เกลือไว้ยัง
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครกินผัก
ฮะ
ใส่เกลือ
นี่เขานั่งเสียบไว้ในเฮียนี่ทำอะไรเนี่ย
ถนัดแทงอย่างอื่นมากกว่า
ท่านไหน น่ะหนังหี
จริงจังขนาดไหนเนี่ยระดับประเทศนะเนี่ย
เฮีย มึงเล่นอะไรอะเกมมึงเล่นอะไร
ปะเนี่ย
แก้วเลยนะ
เกมถ้าเกมกินอันนี้เอ้ยถ้าเกมชนะพี่ให้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
แบบให้จบเลยนะ
จบเลยเหรอ
เร็วเออให้จบเลย
อาจารย์หนูกันไป
ตั้งใจแล้วนะ โห สองสี่สามแล้วเนี่ย เมื่อกี้โดน
ก็ดอกกู
เข้าวงการเลย เริ่มเล่นดนตรีเพราะอะไรอะไรถึงเริ่มเล่นเบส
เออ
เออ
โทษนะพี่เจ
โวกเหรอมึนดิ <laughs> อันนี้เรื่องจริง
ตอน น้องมันเพิ่งเข้ามา ก็ ก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
วงวงหนึ่งมันคือบริษัทบริษัทหนึ่งอะ ซึ่งเราต้องจัดการสมาชิกในทีม
พี่เจคุยง่าย เรื่องคีย์นี่ไม่มีปัญหาเลย
เอาเฮียวิดีโออ่ะ